วิธีฝึกสมาธิให้สมองปลอดโปร่งไร้กังวล เพื่อนๆลองหาสถานที่ที่ไม่มีเสียงรบกวนมากมายค่ะ แล้วนั่งหรือจะยืนก็ได้ค่ะ ขอให้เรามีความรู้สึกว่าเราผ่อนคลายสบายๆ สถานที่ที่สงบจะทำให้จิตเราสงบ ขณะที่เรานั่งอะค่ะ เราอาจจะใช้มือวางไว้ที่หน้าตักแล้วหลับตาเบาๆนะคะ โฟกัสไปที่ลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆ กั้นลมหายใจไว้นิดนึงนะคะ แล้วหายใจออกช้าๆ ทำลักษณะอย่างนี้ค่ะ ทำไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเพื่อนๆมีความรู้สึกว่าจิตฟุ้งซ่าน เพื่อนๆก็ต้องดึงจิตตัวเองมาอยู่ที่ลมหายใจ บางทีอาจจะเผลอคิดออกไปข้างนอก คิดโน่นคิดนี่ ก็ให้เรารู้ว่าเราอ่ะกำลังคิดถึงสิ่งเหล่านั้นอยู่ พอเรารู้ตัวเราก็ดึงกลับมาที่ลมหายใจของเรา ทำลักษณะอย่างนี้ค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำจนมีความรู้สึกว่าตัวเองผ่อนคลายสบายสบาย เดี๋ยวผลที่เราทำเนี่ยค่ะ ความกังวลมันก็จะหายไป ความสงบก็จะมาแทนที่ ขณะที่เพื่อนๆทำงานหรือทำอะไรก็แล้วแต่กิจวัตรประจำวัน ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีสมาธิ เราก็จะทำสิ่งเหล่านั้นได้ไม่ดีค่ะ แต่ถ้าเรามีสมาธิ เราทำสมาธิทุกสิ่งทุกอย่าง พอเราทำเรามีสติ เรารู้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่าเราจะทำอะไรทุกกิริยาบถของการเคลื่อนไหวของเรา เราเดินเราก็รู้ว่าเราเดิน เรานั่งเราก็รู้ว่าเรานั่ง เราทานข้าว เราอาบน้ำ คือกิจวัตรประจำวัน เราก็รู้ รู้ทุกการเคลื่อนไหว กำหนดรู้นะคะ ก็จะทำให้มีความสงบ และก็ไร้กังวล และก็มีความสุขสนุกกับการทำสมาธิ เพื่อนๆก็จะชอบ แล้วก็อยากที่จะทำต่อเนื่องทุกวันทุกวันทุกวัน ผลที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็จะเห็นผลเร็ว ทุกสิ่งทุกอย่างก็มีความประสบผลสำเร็จในด้านใดเมื่อจิตสงบแล้วให้นึกแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ดีๆก็จะมาเข้ามาหาเราตามที่เราตั้งใจตามที่เราปรารถนาอยากได้ให้ชีวิตเราเป็นยังไงนะคะ ถ้าชอบเรื่องราวเกี่ยวกับสมาธิการลดเครียดรักษาโรคโดยใช้สมาธิปรึกษา Dr.Darling ได้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Dr.Darling นะคะ รักทุกคนค่ะ